กลายเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองอีกครั้ง เมื่อหนุ่มหล่อสายฮาอย่างนิกกี้ ณฉัตรออกมายอมรับว่าในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา เขาได้ส่งดอกไม้ให้แฟนเก่าอย่าง ก้อยอรัชพรจริงๆ โดยให้เหตุผลสุดอบอุ่นที่ทำเอาแฟนๆทั้งซึ้งและอมยิ้มไปตามๆกัน นิกกี้เล่าเหตุผลของการส่งดอกไม้ว่า ส่งดอกไม้ให้น้องก้อยเรา มีลูกสาดคนเดียวคือ น้องไนล่าที่อยู่กับก้อย เลยส่งไปให้ทีเดียวเขาแค่พิมพ์มาถามว่าส่งดอกไม้มาให้ไหม เพราะไม่ได้เขียนชื่อบอก เพราะส่งไปให้ที่บ้านเฉยๆปีนี้ไม่รู้จะส่งให้ใคร เพราะเขาไม่ทิ้งหมาเราแล้ว เขาขยันทำงานเผื่อตอนแก่เขารับเลี้ยง เราทำดีกับเขาหน่อย ผมสั่งหมาห้ามตาย เพราะคุยกับก้อยเรื่องเดียวคือเรื่องหมา ไม่งั้นไม่ได้คุยเลย เขาไม่ได้งง เพียงแต่ถามเฉยๆ เขาพิมพ์มาบอกว่าใช่เธอแน่ๆปีนี้ ส่งให้ช่อเดียวสมัยก่อน มีสามช่อแต่ปีนี้ให้ก้อยกับหมา เป็นดอกกุหลาบสีชมพู เขาชอบดอกไม้อยู่แล้ว ปกติก้อยจะซื้อให้แม่แม่จะซื้อให้เขาเขาเป็นคนไม่ทิ้งดอกไม้ด้วย ไม่ได้รอเขาใจอ่อนไม่เคยคุยเรื่องจริงจังคุยแต่เรื่องหมาเนี่ย เด็กพี่ลงคลิปก็มีคนบอกว่า ก้อยหนีไป เราไม่กล้าคิด เพราะเขาก็ได้ดิบได้ดี เขาก็สวยขึ้นมีงานเยอะขึ้น เรารักเขาเสมอ เราก็ support เขาตลอดไปเขาเป็นคนดีไม่อยากเสียกัลยาณมิตรที่ดีไปเรื่องที่เขาจะมีคนคุยหรือไม่ไม่เคยไปยุ่งกับเขา